วู้ดดี้เตรียมโต๊ะอาหารสุดพิเศษไว้ต้อนรับซินดี้และลูกเกดกับเกมที่ชื่อว่า มื้ออาหารหัวขมำ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนวูดี้วูดี้บอกว่าเกดได้กินข้าวกับโตโน่ไงไหนอะ
ฮะ
This is Cindy I want โตโน่
นี่คือการวอร์มอุ่นเครื่องก่อน ของจริงเดี๋ยวอนาคตได้เจอแน่นอนนะครับ
เยอะกว่านี้
นี่ฟังชื่อเกมแล้วคงเดาไม่ยากว่าเกมนี้เกี่ยวกับการกินอย่างแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ
เคยกินไปด้วย แล้วต้องยกคนอื่นไปด้วยไหม
ลูกเกี่ยวไหม
Well ถ้าถูกยก
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
No, it's a family show เปล่าไม่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
รายการนี้ออกวันอาทิตย์5โมงเย็นดูกันได้ทั้งครอบครัวนะคะพี่ลูกเกด
นี่ บอกเลยว่าวันนี้ทั้งคู่จะต้องกินไปด้วยยกกันและกันไปด้วยนะครับ กติกามีดังนี้นะครับวู้ดดี้จะให้เพื่อนรักของวู้ดดี้ทั้งสองคนหันหลังชนกันหันหลังเลยครับ เอาแขนคล้องกันนะครับ แล้วอีกสักครู่หนึ่งจะให้ปิดตาหรือปิดตาเลยก็ได้ครับ ปิดตาเลยนะฮะปิดตาเลยปิดตาเลยปิดตาเลยครับ
เลยเหรอ
ทั้งคู่
ไม่รักไม่มานะเนี่ย ไม่รักไม่มานะเนี่ย
ไม่รักไม่มาใช่ไหม
สวยไหม
ทั้งคู่จะต้องสลับกันไปชิมอาหารที่ตั้งอยู่ตรงหน้า โดยการก้มลงพร้อมกับยกเพื่อนไปด้วย แล้วใบ้ให้คนตอบว่าคืออะไรที่ตัวเองกำลังชิมอยู่นะครับ ขอเตือนว่าห้ามใช้มือ ห้ามใบ้เป็นภาษาอังกฤษ โอเค โอเคนะ
ยากแล้ว
โอเค
I รู้จั
ยอมแพ้แล้ว
ยากแล้ว
กพวก UD นะ ห้ามใช้มือ ห้ามใบ้เป็นภาษาอังกฤษถ้าพร้อมแล้ว
อ้าวทำไมเงียบล่ะ ทำไมเงียบล่ะ
อยู่นี่ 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 อยู่นี่
อะไร
ไอเปิดชามให้อยู่นี่เปิดแล้ว เมนูแรกมาแล้ว
เดี๋ยวนะซินดี้เดินก้าวขึ้นมา เอ้ย โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เริ่มเหรอ โต๊ะอยู่ไหนวะ
โอ้ God
What?
อะไร อะไร What is it? อะไรอะเปรี้ยวหวานเค็มมันเผ็ดอะไรสตรอเบอรี่
ไม่สิ
พูดสิ
อย่ามัวแต่กินกิน กินอยู่ได้
มันหวาน
หิวเหรอหรือยังไง
มันหวานเดี๋ยว
อร่อยไหม
สตรอเบอรี่อะไรสตรอเบอรี่อะไร
ขนม
มันเละเละ
สตรอเบอรี่เยลลี่ ชีสเค้ก
ใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ยอะไรล่ะมันเย็นไหม
มันเป็นขนม
เออนะมันเย็นไหม
บอกสิว่ากินกับอะไร
เค้ก
มันกินกับ
ลูกเกด
แยมแยมแยม
ได้
ถูกต้องถูกต้อง
เอ้ ย sorry
หนึ่งสองไป
ทำไมเหรอ
ขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้าหน่อยอ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
What happened?
นี่ไงฝั่งซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อะไร ใส่
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เร็วๆ
เออ
อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อู้ อุ้ย
ใบใบ
จะใบยังไงเนี่ย
ใบใบใบ
ใบก็มันเป็นคำตอบอะดิ
ใบ
มันรสชาติอะไรเล่า
It's
อ่ะ
ก็มัน ใบไม่ได้เพราะมันเป็นคำตอบเมื่อกี้โดนแล้ว
ใบเลย
เราเอามาใส่บนขนมใส่บนไอศครีมก็ได้อยู่ ในขวดจะฉีดเข้าปากก็ได้
วิปครีม
ถูกต้อง
Yes
อ่ะ ตาลูกเกดมา
ว้าย
เม
มีอีกเหรอ
นูต่อไปเรื่อยๆเรามีเวลา2 ชั่วโมง
ไหนอะโต๊ะอยู่ไหนอะ
มาโอเค นี่ไงนี่ไงนี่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 
เหนื่อยนะ ไหนไหน ไหนทางนี้เหรอ
Go, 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 go.
วะไหนอะ
นี่นี่นี่ลงดิลงดิ
Oh my God.
โอ้ my god อุ้ยหอมอะ มันนิ่มๆ
อ่ะ
หวานๆเป็นขนม
เค้ก เยลลี่
ถูกต้อง ต่อมา
นี่มันคืออาหารนางแบบหมดเลยนะเนี่ย
อย่าบอกเขานะ
โอเค
ว่าเรากินขนาดไหน
อันต่อมาอันต่อมาเอาเลยก้มเลยก้มเลยก้มเลย
เอายังเอายัง ลงแล้วนะ ลงแล้วนะ
ก้มเลย
ภาพพจน์ที่ฉันอุตส่าห์สะสมมานาน อย่าดิแกล้งอ่ะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
กลัว
ลงเลยลงเลย
What is that? อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อ อ่ะผลไม้ สีขาวๆข้างนอกสีแดงๆแล้วมีเม็ดดำๆเยอะๆ
แอปเปิลเหรอ
แอปเปิลบ้านเธอเหรอ
ก็สีแดงสีขาว
ข้างในสีขาวข้างนอกสีแดงแล้วมันมีเม็ดดำๆเล็กๆเยอะๆๆๆเต็มไปหมดเลยอะ
อะไรผลไม้อะไร
Dragon
อ๋อ Dragon fruit
ภาษาไทยคือ
คือแก้วมังกร
มาตาเกตมา
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่เคยเห็นไหนอะโต๊ะอยู่ไหนวะ
มา
ขอน้ำเกลือ
นี่นี่นี่
ไหนไหน
หน่อย
ลงเลยลงเลยลงเลย
โอเคโอเค
น้ำเกลือ
ลงเลยลงเลย
ยาดมอะไรก็ได้
เอ้าไม่เห็นมีเลย
มี ลงสิ
I just set the table.
มอง
I did that.
มองลงสิ
เดี๋ยว
What's happening? What's happening?
หมอ
อ๋ออะไรอะ
ผลไม้เวลากินแล้ว ทำให้เราแบบ
ขี้
อะไร
มะละกอ
ถูกต้องหมดเวลา
เย้ อันนี้อาหารนางแบบ
กินไปด้วยแบกเพื่อนไปด้วยสนุกไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่ หายปวดหลังเลยค่ะ
มั่นใจว่าสองคนนี้จะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนครับ
เย้
ต้องขอบคุณเพื่อนรักของ Woody ทั้งสองคนนะที่มาร่วมสนุกกับเราใน Woody Show ซินดี้และลูกเกดครับ วันนี้ Woody มี premium gift set ครับ Still Together Collection จาก Dunkin' Donut มูลค่า 1,500 บาทให้กับทุกคนในสตูดิโอ นอกจาก gift set แล้วยังมีโดนัทตัวใหม่ ชื่อว่า Candy Crack ที่กำลังเป็นกระแสฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับ มาให้ทุกคนได้ crack กันด้วยนะฮะเราจะปิดเบรกนี้ด้วยการปรบมือแบบ Candy Crack กันครับ เจอกันช่วงหน้าฮะ